สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สาวสองดีว่าไทยยึดพื้นที่ Billboard Times Square ถึงเวลาของสองดีว่าสาวเสียงดีตัวแทนประเทศไทยอย่างนิวจิ๋วศิลปินดูโอหญิงจาก จี เอ็ม เอ็ม Grammy ที่ได้ประกาศจุดยืนทำเพลงเพื่อผู้หญิงมาอย่างยาวนานล่าสุดยึดพื้นที่บิลบอร์ดกลางไทม์สแควร์มหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ด้วยภาพสวยเด่นจากซิงเกิลใหม่ไม่มีอะไรเหมือนเดิม มาพร้อมบทบาท Spotify Equal Thailand Ambassador ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ โดยนิวจิ๋วได้เผยความรู้สึกว่ารู้สึกยินดีและประทับใจมากค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญ Spotify Equal นี้คำว่า Equal จริงๆ แล้วด้วยงานของเราสองคน มักจะเล่าแทนความรู้สึกของผู้หญิงมาโดยตลอด และการที่เรารับหน้าที่ตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการซัพพอร์ตซึ่งกันและกัน อยากให้เสียงเหล่านี้ถูกได้ยินต่อไป เพราะสุดท้ายเชื่อว่า Equal ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุด นอกจากนี้ยังสามารถฟังเพลงของนิวจิ๋วได้ทางรายการวิทยุ อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ และแอป Atime FungFin ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee ดอท คอม ขอบคุณครับ